สวัสดีครับ วันนี้เด็กช่างกลนะครับ เดี๋ยวจะพามาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่หนึ่งในจังหวัดพังงานะครับ ชื่อว่า เสม็ดนางชี เดี๋ยวไปชมกัน อันนี้จะเป็นทางขึ้นนะครับ ก็ จะเป็นเนินแล้วก็เป็นทางดิน เดินเท้าไประยะทาง ไม่น่าจะไกลมากนะ โอ้ยมีมอเตอร์ไซค์ลงมาด้วย แต่รถยนต์ขึ้นไม่ได้
อ๋อเขามีรถเครื่องรับจ้าง
เดินไป
มีวิน มีวิน
เดินไปอีกสามร้อยเมตรนะครับ อ๋อแล้วก็มีวินด้วย ไม่ใช่วินดีเซลนะครับ เป็นวินรับจ้าง เนี่ย โอ้ยคนขึ้นเป็นแถวเลย
นะไปเดิน
ไปก่อนแล้วนะ ตากล้องเราแบกกล้องไม่เหนื่อยอะคนมาให้ถ่ายอะเดินขา
ไอ้นี่ก็สวย
แค่สามร้อยเมตรเอง
เป็นที่สวยมากเลยเนี่ย
ยิ้มเป็นนางแบบให้หน่อย
โอ้โคตรเหนื่อยเลยครับ แต่วิวสวยมาก ดูซะก่อน สามสิบบาทโคตรคุ้มอ่ะ ดู ไม่รู้กี่ร้อยไร่อ่ะ โอ้ เหยียบไม่ถึงอ่ะ
บนสุดของมันนะยังสวยเลยแบบ
สุดตีน
work สุดๆสามสิบบาทคุ้มมาก
ใช่
เฮ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์เว้ย
อ่ะเดินผ่านมาร้อยเมตรแล้วนะครับ แล้วอีกแค่สองร้อยเมตรเอง มันก็จะเป็นทางชัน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 ขึ้นไปนะครับ สำหรับคนที่เขาไม่ดีแนะนำให้ นั่งมอเตอร์ไซค์นะครับ ครับแล้วพอเราเดินขึ้นมาจุดที่หนึ่งนะครับเราก็จะมา พบกับสิ่งที่เห็นอยู่เบื้องหน้าเนี่ยแหละครับคือมันเป็น จุดชมวิวที่ ผมมองว่าคุ้มค่ามากเลยนะครับสามสิบบาท คือมัน มันโอเคครับตอนนี้เราก็จะพามาอีกสองร้อยเมตรนะครับพามาที่จุดที่สอง แล้วเราไปสำรวจกันว่า จุดที่สองอ่ะ มันจะสวยไหมซึ่งผมสันนิษฐานว่ามัน
ถึงจะตับไว้
น่าจะสวยน้อยกว่านะเพราะว่า
ตัว
จุดที่หนึ่งอ่ะมันเป็นจุด ที่ที่อยู่ ด้านทะเล
อันนี้จุดนี้น่าจะเป็นจุดใหม่ที่เขากำลังทำอยู่
ครับ
แต่น่าจะเป็นลานจอดรถปูนตรงนั้นน่ะที่
แต่ที่แน่ๆมันจะต้อง
เออ
มันจะต้องเดินเดินขึ้นทางลาดชันอีกแล้ว
เขาเป็นที่ของเขาเขาก็ทำขึ้นมา
ต้องใส่เกียร์ต่ำอีกแล้ว เอออย่าเป็ด <laughs> ลื่นขอบคุณครับ ตอนนี้เดินขึ้นมาจุด
ที่สอง
จุด จุดชมวิวที่สองแล้วนะครับ
เหนื่อยมาก
อ่า ไหนมาก
เหนื่อยแต่สวยคุ้ม
เออ
อ่าได้ยินเสียงหม้อน้ำกันไหมครับดังกันลืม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 เลย
อ๋อ
อืม
ฮะ
วิวก็วิวเดิมนั่นแหละครับแต่ว่ามัน
คนละมุม
มันล่อยครับ
ขาแข้งขา อาร์ต
ก็ช่วงนี้นะครับตอนนี้หกโมง
ไม่ได้ลงทางนั้นอ๋อ
ยังสว่างอยู่เลยครับเดี๋ยวสักประมาณไม่สักประมาณอ่ะเดี๋ยวเราจะรอพระอาทิตย์ตกแต่เราก็ไม่รู้ว่า ตกทิศไหนแต่คาดว่าไม่น่าจะใช่ทางนี้เพราะทางนี้เนี่ย อ่ามันเป็นจุดที่ มีแสงเพราะฉะนั้นแสงน่าจะมาทางด้านหลังเราแต่ไม่เป็นไรครับเราไหนๆมาแล้วเสียตั้งสามสิบบาท
เออ
รอดูแสงทไวไลท์เดี๋ยวรอชมนะครับ
คนเหี้ยอะไรงกจัง